สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมซอมบี้ยันเดเระนะคะ จะบอกว่าเกมนี้นะคะเขาก็ดัดแปลงนะคะมาจากตัวเกมยันเดเระค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็นเกมซอมบี้ซึ่งไม่เหมือนใครเลยนะคะ จะบอกว่า mod นี้นะคะทุกคนกว่าปอจะไปควานหาแล้วก็เอามาทำเนี่ยโหยยากพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องโหลดหลายอันแล้วก็หลายขั้นตอนด้วยนะคะ แต่ว่าปอก็ทำสำเร็จนะคะ ทุกคนเพื่อทุกคนเลยแล้วก็เพื่อ mod นี้ด้วยนะคะ คือเอาง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนในโรงเรียนเราเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้แล้วเขาก็จะวิ่งไล่ล่าเรานะคะ โอ้สยองมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ เขาก็ได้มอบหมายนะคะ ภารกิจเนี่ยมาให้เรานะคะ โดยการที่เราต้องไปช่วยเหลือเพื่อนของเรานะคะ นั่นคือโอซนะนะคะ เออ นี่คือฉันต้องมาทำภารกิจนะคะ ช่วยโอซนะเนี่ยนะ แล้วคือนางเนี่ยก็คือเป็นหนามหัวใจเราด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ไปค่ะทุกคนไปดูกันนะครับผม ลุย <gasps> นี่ไงทุกคนโอซนะนะคะ อยู่กับเราค่ะ แล้วก็เราสองคนนะคะกำลังที่จะแอบซอมบี้ตัวนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่คือฉันกลายไปเป็นเพื่อนกับเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน ฮะ นี่มันแซมพานี่นา อย่าบอกนะคะว่ารุ่นพี่เนี่ยกลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ใช่แล้ว เขาบอกว่าให้เรานะคะ ไปตามเก็บไอเทมต่างๆนะคะ แล้วก็ไปช่วยโอซนะกันเนาะ นี่เห็นไหม ยันจังก็สู้คนนะจ๊ะบอกให้ นี่ค่ะก็คือเราต้องวิ่งหนีพวกซอมบี้พวกนี้นะคะทุกคน โอ้โห ดูดิ เสียงเกมคือแบบบิ้วมากๆเลย แล้วก็แบบ หืม เอาละค่ะทุกคน ไปค่ะ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะคะ แต่ว่าในการไปโรงเรียนครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า อยู่ดีๆเนี่ยเพื่อนๆของเราทุกคนในโรงเรียนนะคะก็ติดเชื้อค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีผู้รอดชีวิตเนี่ยแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะคะคือโอซานะเท่านั้นนะคะเอาละค่ะทุกคนเราต้องมาทำภารกิจในครั้งนี้นะคะให้สำเร็จให้ได้เลยนะจ๊ะลุยเลยก็คือตอนนี้นะคะในโรงเรียนเนี่ยอุ้ยเอาดีนั่นคือซอมบี้เหรอ เฮ้ยบุดดีเพื่อนเฮ้ย อุ้ย โอ้โหคือก็คือวิ่งแบบนี้เลยนะคะคือแบบวิ่งเหมือนซอมบี้เลยค่ะกำลังแบบว่าหวยหิวเลยนะคะเอ่อว่าแต่เราต้องไปเริ่มจากตรงไหนดีล่ะคะเนี่ยทุกคน เอ่อสวัสดีมีใครอยู่ไหมเนี่ยเอ๊ะทำไมที่นี่เนี่ยถึงได้มืดขนาดนี้ก็ไม่รู้นะจ๊ะเอ้ยก็คือปอเนี่ยไปสืบมาแล้วค่ะว่าของต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตกใจเลยมีซอมบี้สองตัวกำลังจะวิ่งมาหาเราทางนี้นะคะเห็นไหมอุ้ยน่ากลัวมากรีบไปดีกว่า เอ่อรู้สึกว่า มันจะมีของนะคะที่อยู่ในห้องพยาบาลด้วยนะคะเอาล่ะเรารีบไปกันดีกว่าอ๋อมันคือขวดยาค่ะทุกคนเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งนะปอปอปอเก็บยาไม่ได้ยาทำไงอ่ะ อ๋อหรือว่า มันต้องเก็บเป็นอันดับวะให้เราเก็บแบบว่าไล่เรียงไปนะคะเอาล่ะรู้สึกว่าชิ้นแรกเนี่ยจะอยู่ในห้องสมุดหรือเปล่าไปดูกันนะคะ เออนี่ไงเจอแล้วค่ะทุกคนมันคือโน้ตบุ๊กนะคะกระดาษนะคะทุกคนแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะคืออะไรก็ไม่รู้เลยค่ะแต่เขาเนี่ยให้เรานะคะไปเก็บในห้องวิทยาศาสตร์นะคะเอ่อโอเคชั้นสามใช่ไหม ก็คือตอนนี้นะคะต้องวิ่งแบบว่าระมัดระวังค่ะเพราะว่าแบบหืม เสียวซอมบี้มากๆเลยนะคะแต่ปอไม่รู้ว่าซอมบี้ในโรงเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะทุกคน แต่คาดว่านะน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะที่ปอแบบว่าวิ่งวิ่งมาดูแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเยอะเนี่ยเกรงว่าเราจะเล่นไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันยากเกินไปนะคะนี่ค่ะทุกคนชิ้นต่อไปมันคืออะไรหรออ๋อน้ำมันหรอโอเคค่ะอ่ะเราได้ชิ้นที่สองมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะไปที่ห้องเดิมเลยค่ะ นั่นคือห้องพยาบาลนะคะทุกคนห้องพยาบาลนะคะเฮ้ยคือคือคือเราจะไม่เจอใครใช่ไหมอ่ะฮึ เว้ย โอเคค่ะเราน่าจะไม่เจออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวปอขออ้อมไปแล้วกันนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้ล่ะ ไม่งั้นนะช็อกตายแน่เลยเออแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะเหมือนว่าจะอยู่ข้างนอกเลยค่ะแต่ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าซอมบี้เนี่ยมันหายไปไหนหมดนะคะทุกคนนั่นไงเจอแล้วหนึ่งตัวโอ้ยสองตัวเลยค่ะ นี่พวกเธอ เราเพื่อนเธอยังไงล่ะว้าย เมื่อกี้ปอโดนรวบค่ะทุกคนปอโดนรวบหน้าหลังเลยนะคะโอ้โหไม่น่าชะล่าใจเลยค่ะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันแบบไม่ได้ละค่ะทุกคน แกกำลังทำให้ฉันเสียเวลานะเพื่อนๆเอาล่ะนี่ไงตรงนี้มีหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวปอจะหาทางอ้อมไปแล้วกันนะอย่ามาทางนี้นะเพื่อนนะแล้วก็เดี๋ยวปอจะวิ่งไปที่ชั้นว้ายมันมีตัวหนึ่งอะงั้นปอต้องอ้อมไปแล้วล่ะค่ะทุกคนเฮ้ยแต่รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยก็มีหนึ่งตัวปะวะมันคือไอหัวม่วงอะทุกคนเฮ้ยเกมเป็นไรอะเอ้ยเกมบั๊กเหรอ อย่านะเหมือนว่าจะทางสะดวกนะคะก็คือว่าซอมบี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้วิ่งเร็วเท่าไหร่นะแต่ก็โหดอยู่นะแกก็คือวิ่งอะแต่คือไม่ได้เร็วเท่าไหร่ก็คือเราวิ่งหนีได้แต่ว่าก็อย่าโดนเหมือนปอเมื่อกี้นี้แล้วกันนะคือโดนรวบค่ะทุกคนนี่เลยเข้ามาเอาของเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเข้ามาเอาของเหมือนเดิมเลยนะคะไปแล้วก็ไปที่ชั้นสามค่ะโอสนะ รอก่อนนะคือเราต้องเก็บของให้ครบก่อนนะคะเพื่อไปตามเพื่อไปหานางนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้คือชิ้นที่สองนะคะชิ้นต่อไปคือจะอยู่ในห้องพยาบาลค่ะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีบอกเฮ้ยอุ้ยอู้ เอาดีเพื่อน โอ้ ตกใจเลยทุกคนคือถ้าใครดูคลิปนี้นะคะก็ต้องเบาเสียงปอไว้นะคะเพราะว่าเสียงปอแหกปากมีแน่นอนนะจ๊ะห้องพยาบาลอยู่ฝั่งนี้นะคะไม่เลย เฮ้ย อย่าเพิ่งมาดักรอฉันละเพื่อนนะนี่ค่ะโอเคเราได้ชิ้นที่สามมาแล้วนะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่เอ่มหลังต้นไม้ค่ะซึ่งอยู่ที่ด้านนอกตรงนี้เลยนะคะ หู บรรยากาศ ในโรงเรียนเนี่ยเหมือนว่าจะไม่เหลือใครแล้วนะคะตอนนี้คือเหลือแค่เราแล้วก็ซอมบี้นะคะ เอาล่ะแต่ว่ารุ่นพี่อะหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะเออนั่นสิ ป่านนี้เนี่ยน่าจะเป็นซอมบี้ไปแล้วล่ะค่ะทุกคนนี่อ๋อ เขาให้เรานะคะมาเก็บดอกไม้ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าให้เรานะคะกลับไปหาโอซานะค่ะโอซานะอยู่ในห้องเก็บของนะคะ จริงเหรอโอซานะหรือว่าไลบาลูวะแต่ว่าในรูปเนี่ยมันคือโอซานะนะคะใช่ปะตอนที่เริ่มเกมมานะไม่น่าจะใช่ไลบาลูนะคะทุกคนเอาล่ะโอซานะรอก่อนนะเพื่อนเฮ้ยไงอันนี้มีหนึ่งตัวค่ะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยกำลังจะแห่มาหาเรานะคะเอางี้แล้วกันค่ะเดี๋ยวปอจะล่อให้พวกซอมบี้นะคะวิ่งมาตรงนี้นะคะทุกคนมาค่ะเราจะมารอให้ซอมบี้เนี่ยวิ่งมาหาเรากันนะคะเพื่อล่อเขาค่ะทุกคนนี่ตามมาเลยเพื่อนตามมาเลย ตามมาเร็วดีมาก คือแบบพวกแกนี่มันคือซอมบี้ที่เชื่องช้าที่สุดแล้วเพื่อนเอาล่ะตอนนี้เลยค่ะ ก็คือปอจะอ้อมมาทางนี้นะคะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ปออุ้ยมันมีหลายตัวเลยนี่หว่า ทุกคนได้ยินเสียงไหม มันคือเสียง เสียงร้องไห้ อุ้ยเธออยู่ห้องไหนวะ ตอนนี้ปอไม่รู้ว่าห้องเก็บของเนี่ยคือห้องไหนนะคะทุกคนเพราะว่ามันมีหลายห้องค่ะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้คือแบบมันคือเสียงที่กำลังร้องไห้แล้วก็ขอความช่วยเหลือค่ะทุกคนโอสนะรอก่อนนะฉันขอหาห้องเก็บของก่อนคือไม่รู้ว่าห้องไหนน่ะก็คือเราต้องดูให้ทั่วห้องเลยนะคะห้องนี้ก็คือไม่มีค่ะแปลว่าต้องอยู่โซนนี้แน่ๆเลยนะคะเอาล่ะห้องเก็บของก็คือ จะมีห้องนี้ด้วยนะคะเฮ้ย นี่ไงเอ้าเดี๋ยวนะ ทุกคน ไม่ใช่โอซานะค่ะแต่เป็นไลบาลุซะงั้นนะคะไลบาลุมาช่วยเร็ว อะไรอ่ะ เขาบอกว่าอันนี้คือจบ happy ending นะคะทุกคนก็คือแค่นี้เหรอเอาดี คือทั้ง mod มีแค่นี้เหรอ ฮะ อันนี้คือจบแล้วนะคะทุกคนคือเป็น mod สั้นๆเลยนะคะก็คือจบแล้วเหรอ <laughs> เป็น mod ที่สั้นมากๆเลยอะ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่เป็นไรคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้มาเล่นนะคะโอ้เพราะว่ามันก็เป็นอีก mod หนึ่งที่แบบค่อนข้างนิยมมากๆเลยนะคะถึงจะสั้นแต่ก็เออสนุกอยู่แล้วก็ชวนตื่นเต้นด้วยนะคะทีนี้นะคะอยากรู้ว่าเราเนี่ยฆ่าซอมบี้ได้ไหมมาลองดูกันนะคะเป็นไงพี่เลนไหมเอาล่ะ เราก็ได้ไฟฉายมาเหมือนเดิมนะคะเอาดีก็คือว่าเราเก็บของไม่ได้แน่ๆเลยอะไปรอดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะทำอะไรซอมบี้ได้หรือเปล่านะคะ นี่ไง มันมีมีดด้วยไง เอาล่ะค่ะทุกคนในเวลาสนุกแล้ว ทีนี้นะคะ คือเราเนี่ยแอบซอมบี้ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าปอจะลองฆ่าแบบตรงๆเลยแล้วกันนะ เฮ้ย อย่า อย่าเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย มันกดฆ่าไม่ได้ว่ะทุกคน เอาดี จึบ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 มันกดฆ่าไม่ได้อ่ะ อุ้ย ก็คือตายเลยนะคะ แปลว่าเราเนี่ยทำอะไรกับมอดเขาไม่ได้เลยค่ะทุกคน ก็คือว่าต้องเล่นตามเนื้อเรื่องเขาเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมอดซอมบี้ในวันนี้นะคะ ก็ชวนตื่นตาตื่นใจอยู่นะแก แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน